สวัสดีครับผมโป้จากตำริด Channel ครับ
ผมมาจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
ทำตัวเป็นวัยรุ่น 90
เดี๋ยวนะ ช่วยกูเอาลงก่อน
เอาลงแก่แล้วยังจะทำอีก
ไม่ก็เคยโพสต์ไว้ไงในเพจวัยรุ่นโดดนอน stand-in หรือเปล่าพี่โดดจริงไหม
โดดนอนก่อนไม่ใช่หรอกเพราะว่าพอเราจัดมาติดชิ้นนี้ปุ๊บจะโดดนอนไม่ได้แล้ว
ใช่ครับมา Givi Point เราก็ต้องมาติดกล่อง
ครับผม
ใช่เพราะว่าถ้าเปลี่ยนท่อคงผิดที่
<laughs> วันนี้จะติดกล่องแต่เราจะติดอะไรเดี๋ยวมาดูกันว่าติดแบบไหน
อือฮึ อืม
XA ติดแบบไหนแล้วสวยทรงไหนแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเลือกกัน
อือฮึ ติดถาดรอเรียบร้อยแล้วบอก
นี่ถาดอิตาลี
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะติดกล่องของอิตาลีกันอันนี้ตัวแรกเลยโบ V47
รหัสนะครับ V47NT นะครับราคา 15,000 บาท
ตอนนี้มีโปรโมชั่น
เหลือเท่าไหร่ครับ
14,000 กว่าบาทเอง
14,000 กว่า
ใช่ยังไม่พอด้วยมีของแถมด้วยนะ
เหมือนขายตรงวะเนี่ย
เอ้าเป็น Excel ไง
<laughs> ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่รู้กันนะครับรุ่นอิตาลีจะไม่แถมถาดให้อันนี้แถมถาดให้
อือฮึ
คุณจะเลือกระหว่างถาดหรือไอ้ถุงๆนี้คุณจะงงๆว่ามันคืออะไรนั่นแต่เบาะติดหลังครับหลังกล้อง
นี่คือบอก ใช่ ติดตรงเนี้ยฟันหลังคนซ้อนนี่เมียด่าแล้วเนี่ยก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับผมถ้าสมมติว่าคุณแบบไม่มีคู่หูไปไหนมาไหนบ่อย
อืม
ก็แนะนำเอาถาดดีกว่า
ใช่เดี๋ยวลองใส่กันดูแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไง
โอ้โหใหญ่โตโมโหลาน
ก็สวยงามดีดูข้างในไหม
โอ้โห
โหเฮ้ยใหญ่ว่ะ
หยุดก่อน นาย
ใช่มีสายรัดด้วย
รุ่นที่กูซื้อมาอิตาลีไม่มีสายรัดอย่างเงี้ย
ก็นั่นมันเป็นปี๊บเหล็กไงอันนี้เป็นปี๊บพลาสติก
โอ้โห
มีสายรัดด้วยเวลาเรามีสัมภาระอยู่จะได้ไม่ดิ้นไปไหน
โอ้โหดีจังเลย
ใหญ่โต
นะครับ
สวยงามปิดง่ายด้วยดูนะปึ๊บโอ้โหเป็นไง
เวลาเปิด
เปิดก็กดปึ๊บเปิดแค่นี้เอง
โอ้ยไม่ซิ่ง
เนี่ยมีคีบปิดปึ๊บล็อกปึ๊บจบโอ้โห
ใบที่หนึ่งนี่47 ลิตรนะ
ถูกต้อง
นี่โปรโมชั่นนะเดี๋ยวมาดูใบที่สองกี่ลิตรนะไป
56
เดี๋ยวมาดูใบที่สองมาขายตรงเลยครับเอาบอกราคาก่อน
ใช่ ประมาณ 18,800 บาท มีของแถมให้ด้วยแต่ต้องเลือกนะอย่างใดอย่างหนึ่ง
มีอันนี้นะครับเป็น
เหมือนเดิม
ถาด
ถ้า
นะครับถาดให้เลยนะครับอีกอันหนึ่งนี่ก็จะเป็นเบาะแต่เบาะอันนี้
คนละรุ่นกัน
บอกก่อนคนละรุ่นนะครับมันยาวกว่า
มันจะต้องติดตรงนี้ โอ้ยใหญ่เหลือเกิน
นี่
ประมาณนี้เลย
หุยเบาะสวย เบาะเงินมันดูแบบว้าวมากเลยว้าวซ่าเลยนี่แบบนี้โอ้โหดูไฮโซอ่ะ
นะ ใช่ตรงนั้นเหรอติดข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ติดตรงนี้ ติดด้านบนนี่ไง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรถ้าอยากรู้ลองมาซื้อกันแล้วกัน
อยากรู้ซื้อแล้วกันว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเราติดตั้งให้ดูดีกว่าว่าติดตั้งออกมาเป็นยังไงติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ใหญ่โตสวยงามด้วยแล้วตัวนี้เขามีฟีเจอร์ลูกเล่นกิมมิคเล็กๆด้วยนะปกติเนี่ยกล่องนี่คือแบบนี้ใช่ไหม
อ่ะ ถูก
เราใช้งานปุ๊บ เราก็เสียบกุญแจไปแล้วบิด กดลงไปเลย
อ่ะอันนี้คือเปิด
ใช่เปิดออกมาเป็นอย่างนี้
นี่อีกแล้ว ทำไมรุ่นพวกนี้มี
เพราะกันของมันดิ้นไง
นี่
แล้วมีถาดนี่มีฟองน้ำรองด้วยนะมาดูกิมมิคที่2ดีกว่า
โอ้
บางคนจะงงอ้าวพี่ทำไมใบตั้งแพงไม่เห็นมีหูหิ้วเลย เราบิดกลับไปทางหนึ่ง
เย้ไฮโซ
<laughs> เป็นไง เราออกมาปุ๊บเราก็ถือหิ้วขึ้นโรงแรมที่ขึ้นที่พักได้เลย
ขึ้นเครื่องก็ได้
ใช่ เอาหูขึ้นมาก็เปิดได้นะมีปุ่มอยู่ข้างใน
โทรมาตอนนี้เลยที่ไม่ใช่
ระบบล็อกเขาดี
โอ้โหไอ้ตัวนี้ถือว่าแบบเหนือกว่าเมื่อกี้เยอะนะ
ใช่มีลูกเล่นมีฟีเจอร์อะไรเยอะแยะแล้วก็ความจุเยอะด้วย56 ลิตร
ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วถ้าคุณใส่กับรถเนี่ยแบบเนี้ยรถ touring คันใหญ่ๆสรีระมันได้ body มันได้เพราะมันใหญ่รถกำลังเยอะ balance ไม่เสียด้วยจุของได้เยอะคุณจะไปเที่ยวทีนึง2 อาทิตย์3 อาทิตย์เยอะไปป่าวะ
เยอะไปแล้วไม่ได้ทำงานแล้วนั้น
<laughs> วันละ ก็คือไปเป็นอาทิตย์อ่ะ2 คนก็ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรได้
เอาล่ะเรามาดูกล่องที่เรียกว่าไม่มีโปรแต่พี่โบอยากได้
ใบที่3อันนี้ไม่มีโปรแล้ว
TRK 52N ความจุ52 ลิตร
ใช่ใบนี้ให้2 ลิตรนะฮะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูว่าจะเข้ากับรถเราไหมแต่ตัวนี้ถ้าซื้อไปเนี่ยคุณไม่ได้ถาดนะคุณต้องซื้อถาดต่างหาก
โอ้โห
เดี๋ยวปิดให้ดูด่วน จะได้โชว์เต็มที่สวยดีเว้ยเฮ้ยมีหูเกี่ยวเชือกด้วย
เพิ่งเห็นอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันดีมากเลยนะเพราะว่าผมจะมีสายรัดเล็กๆที่ซื้อจากญี่ปุ่นอะเราไว้รัดมาแล้วตรง
เดี๋ยว ไดโซ
ใช่ญี่ปุ่นไง
ร้าน60 บาท
ใช่ญี่ปุ่นแต่มันอันเล็กๆไง
คนฟังเขานึกว่าไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วจะซื้อมา
อ๋อ
ซื้อจากญี่ปุ่นโอ้
ก็ซื้อจากญี่ปุ่นไงล่ะไดโซะไงอันนี้ก็ห้ามอันนี้มาตรงนี้ก็มีนะครับสอดได้
แล้วข้างบนเขาวางเป็น
เนาะ
step ด้วยคล้ายๆเหมือนเป็น cargo ในตัว วางของเพื่อไม่โดนตัวโลหะข้างใน ใช่เขาฝาข้างบนเนี่ยเขาเป็นมิเนียมเดี๋ยวเราดูข้างในดีกว่า ว่าเป็นยังไงปุ๊บ
โอ้โห ไฮโซ
เปิดอย่างนี้เลยโอ้โห
มีด้วย
ส่วนใหญ่ใบใหญ่ๆเขามีอยู่แล้วไอ้สายรัดแบบเนี้ย
ทำไมใบกูไม่มีอ่ะใบ CT
เขากันสัมภาระดีดไปดีดมาไง
แล้ว CT ไม่ดีเหรอ
ของตัวปี๊บเหล็กอันนั้นมันอยู่สูงไง แล้วฝามันนิดเดียว
อ๋อ
เท่าไหร่นะโบใบนี้
19,000ครับ
19,000 บาท
บอกก่อนนะไม่มีถาด
ใช่
ไม่มีตัวติดหลังแต่ได้ความสวยงาม
สวยงามและอรรถประโยชน์ที่เพิ่มขึ้น
แต่จริงๆผมอะใจลึกๆอยากได้เลยว่า
อะไร
ปิ๊บเหล็ก
ลองดูปิ๊บเหล็กก็ได้เพราะว่าคนที่ขับ XA เนี่ยนะหรือสาย touring อ่ะบางคนเขาเป็นรสนิยมไงอยากได้แบบเป็นเหล็กบ้างพี่ดูแต่พลาสติกอย่างเดียวเลย ขอแบบปี๊บเต็มๆได้ไหม
ปี๊บเหล็กเป็นยังไงไปอันนี้ก็เป็นปี๊บเหล็กนะครับรหัสอะไรครับไป
OBKN 58B
โอ้โห
58 ลิตรเนี่ย
ราคาอยากฟังใช่ไหม29,000ครับ
<laughs> เป็นโลหะทั้งอันเลย เดี๋ยวลองใส่ดีกว่าว่า
เราใส่ดีกว่ามา
มันจะดุดันขึ้นไหม
โอ้โหแก๊ส
โอ้โห สวยงาม
เหมือนกล่อง CT
ใช่แต่ว่าใบใหญ่กว่า CT เราแค่40 ลิตร อันนี้เราไป50 กว่าลิตร
โอ้
ดูข้างในไปง้างออกวึบโห
โห
ใหญ่โตเว้ย มี โฟมรองมาหน่อยนึง
นะครับ
ให้มันเรียบ
อันนี้จะไม่มีเขาเรียกว่า
ๆใส่รัด
สายรัด หยุดก่อนมีนี่นะครับที่ติดตาข่ายด้วยตรงนี้
ใช่ สามารถติดตาข่ายข้างบนได้ตรงฝาเนี่ยแต่ว่าต้องซื้อเพิ่มนะ
ถูกต้องครับ
เป็น option เสริมเป็นผ้าตาข่ายแล้วเราก็สามารถที่จะเสียบแบบเสื้อกันฝนหรือเสียบอุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆเอกสารกระเป๋าเงินอะไรพวกนี้
ได้ครับ อุปกรณ์เสริมนี่ต้องมีครับเบาะติดหลังนะครับหนึ่งอันจะมี2ชิ้นนะครับติดตรงนี้อันนึงติดตรงนี้อันนึงด้วย
อืมใช่
ยังไม่พออีกรุ่นนี้นะครับบอกให้เลยว่าโอ้โหมีเกี่ยวได้ทุกทิศทุกทางเลยนะครับ
อือฮึ
อันนี้คือใช้งานมาจริงแล้วบอกให้เลยว่าโคตรดี
ใช่ เราเคยไปเกี่ยวพวกของฝากต่างจังหวัดกัน เดินทางต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งซื้อของฝากกับพนักงานในออฟฟิศ
แล้วข้อดีของการเกี่ยวตรงนี้คืออะไรบ้างครับพอเกี่ยวปุ๊บเปิดปั๊บเนี่ยก็คือเราเปิดหยิบของได้ไม่ใช่เกี่ยวแล้วแบบหีบเปิดไม่ได้ด้วยอันนี้คือข้อดีด้วย
ใช่ อ่า อือฮึ
และที่สำคัญคือสามารถเอาออกได้ง่าย
อืม
ว่าง่ายๆคือกดอันนี้ปุ๊บเอาออกได้เลย
อืม
ใส่ก็ดังแกรกเหมือนเดิม
จบอือฮึแข็งแรงด้วย
อันนี้คือเคยใช้แล้วถือว่าดีมาก
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ไซส์จะใหญ่ขึ้นจบกันไปแล้วนะครับกับกล่องต่างๆนะครับก็ไปลองดูเลือกเอาแบบมีโปรโมชั่นก็ได้
อืม ใช่
ถ้าคุณอยากได้กล่องที่แบบราคาไม่แพงก็มีเกรดของมาเลเซียแต่วันนี้เราเกรดของอิตาลีมาให้ดูกันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่ไหนก่อนครับ
อืม อือฮึ อือฮึ Givi Point พระราม 3ครับมีกล่องรุ่นต่างๆให้เลือกชมกันเยอะแยะไปหมดเลยยังไงก็ลองแวะมาดูใบจริงกันก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเขามีอีกหลายรุ่นที่เราไม่ได้เอามาโชว์ในวันนี้นะฮะ
โอ้โห ครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนหน้ามาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เต้นอีกเหรอ เต้นทุกเทปเลยไหม